กราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ 16 ตุลาใครไม่ศรัทธาขอให้เลื่อนผ่านคลิปนี้สำหรับงวดนี้นะครับจบลงไปแล้วสำหรับขนมไทยนะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ตุลาผลงานของอาจารย์ไปออกเลขธูปพี่น้อง เลขธูปอาจารย์นะครับถ้าใครดูไลฟ์หรือว่าติดตามอาจารย์จริงๆก็จะเห็นเพราะว่าเลขธูปเราคือ782อาจารย์เขียนให้ด้วยนะครับเนาะใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ตัวกับผมเองบ่ได้ดีใจเลยพี่น้องบ่ได้กระโดดโลดเต้นเลยเพราะผมอยากให้มันออกใบแดงเพราะว่าคลิปใบแดงคนดูผมเนี่ยคลิปหนึ่งก็7.3 ล้าน คนแชร์ 20,000 กดไลค์400,000 รวมกันทุกวิวที่ผมไปไล่ดู 20-30 กว่าล้าน นะครับกะเสียดายวันนี้เอาผลไม้มาแก้บนปู่เหมือนเดิม แก้บนฝั่งโขงด้วยช่วงนี้กำลังฮอตก็คือฝั่งโขงระดับประเทศพี่น้องฝั่งโขงเนี่ยเข้ามาแล้ว2 งวดงวดนี้คนก็เลยติดตามหลายบอกไปเลยว่าช่วงนี้แบบคึกคักอ่ะสำหรับฝั่งโขงผู้ใดได้ก็ยินดีนำผู้ใดบ่ได้ก็ ว่ากันไหม16 ตุลาตะว่าถามมาเข่าบ่เข่าแต่อาจารย์ไม่ได้กระโดดขี้โม้เฉยๆถ้าเป็นที่อื่นนะเอ้ยเป็นไดเป็นไดถูกข่อยคนบอกเจ้าแล้ว แต่อาจารย์นอตตี้ไม่มีครับลูกผู้ชายลูกผู้ชายแต่ว่าคนก็ถูกเยอะอยู่นะลูกศิษย์ถูกกันเยอะอยู่คอมเมนต์กันเพราะว่า24มันอั้นเขาก็ไปซื้ออีกชุดหนึ่งขนาดเลขว่าเขาเครือยังอั้นอยู่เจ้ามือนะครับแต่ก็ถือว่าเขาเนาะก็ถือว่า ทำได้ดี 16 ตุลาเม็ดเดียวโตเดียวมากคัก764ไปตัดเอาซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่เลยง่ายมากเลยจบ764จักเด่นตัวใดบ่หูกำลังคิดว่าเฉียวเด่นตัวใด746มันต้องเลือกให้ถูกสักตัว ว่าผมจะเอาถ้าสูตรเก่าคือ7สูตรใหม่คือ4แล้วก็6เอา764เขาก็ซื้อง่าย7 764 794เขาก็กลับหัวเอาจบเลยเนาะไม่ต้องขึ้นอย่างไร พี่น้องมากบอ764นี่ อาจารย์นอตตี้ปล่อยก่อนวันนี้วันที่1 ตุลาเวลาประมาณบ่าย 5 โมงนะครับอาจารย์ปล่อยก่อนไม่ลอกใครไม่ก๊อปใคร764ตัวเดียว
อาจารย์ปล่อย764นะครับไปบินเอานะครับเนาะ
แม่ 764
บินเอานะครับ
ไปหมุนเอาไปหมุนเอา แต่ว่าถามว่าตัวไหนเด่นสุดเนาะ ผมพูดเลยเด่นที่สุดนะ4 4นี่เด่นกว่ามู4นี่มีอยู่1 2 3 4สูตรมี4หมด7มีอยู่1 2 3 7กะเด้ง7มันเบิ้ลพร้อมงวดก่อนมันเลยกลายเป็นเด่น ถ้าเลขมันเบิ้ล7 7อย่างเงี้ยงวดต่อมามันจะมาตัวหนึ่งเหมือนกันลาวน้อยพวกนี้ชอบเป็น ฉะนั้น ก็ เป็น ส่วน6นี่6นี่บ่ซ้ำมูฉะนั้น6นี่ ปู อองสิปู
เอาตัวเลขเลย
เฮ้ย เอา7หรือ4หรือ
นี่แล้วเอา
6 ปิงปองเฮียแล้วเดี๋ยว
ปิงปองเฮีย ไม่ต้องไปจับแล้วเบิ่ง
บ่มียักตัวดิ
เลขนั้น
เฮ้ย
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 7
7
โอ้ตรงกับโต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย74 เฮ้ย
โอ้ ย 74 ตัวเลขอาจารย์เลย
74 74ว่าจะจับแต่ว่ามันหล่นออก
โอ้74 ตรงๆเลยนะครับ
มันหลุด
ว่าได้เมกว่าได้สร้างภาพสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเฮ็ดเอาให้ตาย เฮ้ย
โอ้ย
74
ตรง
ปูคือเอาปูเอาคู่นี้ได้ป่ะปู
เอา
ที่อาจารย์ให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์ก็เม็ดเดียว
เลือกว่าได้เลย
อันนี้เลย
เลือกว่าได้เลยพี่น้อง
อาจารย์ว่าจะจับเม็ดเดียวนะครับ
นี่ผมว่า ผมตัดสินไม่ได้ผมก็เลยถือนี่มามีใครถ่ายทันไหมทีนี้ผมว่าจะจกแต่ว่าอยู่ซื้อผมขั้นปุ๊บเด้งออกมาไหลลงข้างล่างบุญว่าจะให้ปูสรุปให้ว่า7กับ4เสี่ยวหยัง พี่น้อง
ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชมขนลุกเลย
บัดนี้ผมไปเห็นตอนแรกผมคือโอ้เราเลือก7ให้ผมบ่ปูปะนะนี่
หล่นออกมามี7กับ4นะครับ
เราเลือก7บ่บัดแรกปะนะ
เนี่ย
เดี๋ยวผมบอกมีสาสีบก่อน
อาจารย์ว่าอาจารย์เลือก7หรือ4นี้อาจารย์
อาจารย์น่ะเลือกไม่ได้ว่าจะเอา7หรือ4 เพราะว่า
ตัดสิน
มันเด่นทั้งคู่ก็เลยว่าจะจับปิงปองนี่เลือกเลยแต่ว่ายังไม่ได้จับพอเอามือโอ้ยมีจ่าชีพพี่น้องหลายเถอะเนาะ
มือจับถังนะครับปิงปองก็หล่นลงมาสองลูกเลย
พอเอามือจับถังแค่นั้นแหละ มันก็หล่นลงไปพื้นทุกคนคงเห็นเพราะว่านี่คือรายการสดไม่มีเมคแล้วก็ไม่ได้ทำเอาบ่ได้ตั้งใจบัดนี้ไปเบื้องปุ๊บ พี่น้อง7อีกตัวหนึ่ง4เบื้องเอา
ขนลุกเลยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะเป็น77จังสิเอาผมกลับกล้องให้ก่อนเดี๋ยวละกล้องนะเฮา เนี่ย ให้ตัวบ่ออกอีกตัวหนึงเป็น6อ่ะ
กระลอกสาว
แคปเด้อ
ตรงมาสองตัว
แคปเด้อแคปเด้อ
74นะครับลูกนี้ของอาจารย์หล่นเมื่อกี้จาก
ตกใจไหมเมื่อกี้ตกใจเลย
วันนี้ปู่ตัดสินใจให้เลยนะ
ปู่ตัดสินใจให้เลยคือเถียงกันแท้กูเอาทั้งสองแล้ววะ เฮ้ย
ตัดสินใจไม่ถูกนะครับปู่ให้เลยนะครับ
กล้องนี้กลับไม่ได้อะ กล้องมันกลับไม่ได้นะกล้องนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูปให้เพราะว่ามันเห็นเป็น77จริงๆคือ74นะ เฮ้ยตกใจว่ะ2,200เลยคนขึ้นเลยข่อยห้องนี่แหละพี่น้องคนมักเบิ่งข่อยห้องคันข่อยห้องนะขึ้นรถเห็นไหม74เลย ชอบไหม เม็ดเดียวเลย74ไป
เม็ดเดียวเลย
74เลยที่มอดไอแพด
นะครับอาจารย์
อาจารย์ยกมาทางนี้นะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง74เฮ้ยเม็ดเดียว 74เลย
ดีเลยเอา ยกเลย
นี่74แคบเอาบันนี้มุเจ้า เดี๋ยวแตงรอก่อนให้รอนะ
จังรอกันจังรอกัน
74เลยเม็ดเดียว74เลยเพราะว่า เลขมันเด่น74แล้วก็6แต่ว่าเด่นสุดคือ4กับ7ผมก็เลยถามปู่ว่าจะจับปิงปองว่าปู่จะเอา4หรือ7ปรากฏว่ายังไม่ได้จับมันล่วงออกกิ่งคอลอนลงไป ก็เลยเอาขึ้นมาตกใจตอนแรกเห็น7ปูเลือก7ตัวแรกเขาบ่ตกใจนะเห็น4ใช่ไหมล่ะปูว่าเอาตัวนี้ล่ะตัวเดียวมึงอย่าไปซื้อหลายถ้ามันสิถือมันก็ถือดอก มึงสิอยากดังอีกบ่กะให้คนศรัทธาล่ะที่เบิ่งคลิปเนี่ยนะเดี๋ยวผมลบไล่สดผมถิ่มเลยเนี่ย ผู้ใดเบิ่งดีใจนั่นนั่นนั่น
เอาลงอีกแล้ว
นั่นนั่นโอ้7มาลน
เจ็ดล้น
7ลนพี่น้องเมื่อกี้
เรียนเจ็ดเอา
เอาเด่น7เอา
เจ็ดเอา
อะ เด่น 7 ว่าปู7ลนเอา
เด่นเจ็ด
คือพูดตรงๆว่า7กับ4มันเด่นมากนะ4นี่เด่นสุดนะ ป่วนถิ่มลงอีกแล้ว7พี่น้องหรือเอ้ย
อาจารย์
เดี๋ยวเอาไหม
ตัดสินใจเลือกเจ็ดนี่ครับ
7ถิ่มลงเหลือ4
เออ
หรือว่า
แล้วสี่เด่น
อ๋อ4เด่น4เด่นไม่ใช่7เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดใช่ไหม
มันลงข้างล่าง
มา7มันลงลาง4ก็เลยเหลืออ๋อเหลือ4โอเคปูขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นจอมขมังเวทก็ให้คนด่าก่อน อัน FC บอกอัน เด็กหน่อยเห็นว่าปั่นบอกว่าปูพ่นไฟได้บ่เดี๋ยวข่อยเอาถังแก๊สมาต่อให้ที่พ่นให้เบิ่งไฟซื้อปูจะพ่นไฟได้บ่พ่นเบิ่งได้เบิ่งแล้วสิตอบพ่นได้อยู่ <laughs> พี่น้องมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อันนี้อาจารย์ไหว้นี่ก็เรื่องของอาจารย์เนี่ยมาด่าว่าข่อยเป็นบ้าจังเลย อย่ามาด่าว่าพวกเราโง่ผมถามหน่อยคนฉลาดแบบพี่นะ หาเงินได้ซ้ำคนโง่ไปนั่นแหละกูไม่หากินกับความเชื่อคนมันวะ ผมก็ไม่ได้บอกให้ไผมาเอาเงินให้ผมได้พี่น้องถูกต้องบ่ให้ฟรีแหมบ่ให้ได้บ่อ่ะมานี่16 ตุลา 2568 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมอาจารย์ไม่ยืนยันว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนตัว16 ตุลา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มี4มี4อะไรบ้าง47 46 76แล้วก็45 47 46 76แล้วก็45 3ตัว3ที่นั่ง476 475 476 475เม็ดเดียวตัวเดียวมักคัก ปกติมาคักมันจะมีมา2ตัวเลยงวดนี้แปลกวะ มาคัก มันต้อง
74
มาคัก74พี่น้อง ตัวเดียวไปโลดมือนี่
อืม
มักคัก 74 ตัวเดียวเลย บ่ให้สอง มักคัก 74 มักคัก 74 ตัวเดียว แค่นๆ พอ ให้เม็ดเดียวอีหลีอันนี้ มักคัก 74 จบเลย เพราะว่าหยัง ปู่เลือกให้ บ่ได้เลือกเอง เหมือนธูป ปู่เลือกให้น่ะแม่นกว่า เพราะว่าอะไร ธูปเราจุดได้ 782 แต่เราพากันบ้าไปตาม 24 เยอะ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ชอบ 24 ผุนหลาย ปู่เลยว่ามึงสิเชื่อกูบ่ กะงวดนี้เชื่อแล้วปู่ ข่อยให้เจ้าเลือกให้ ถ้าไปทางวิทยาศาสตร์ มันก็ไม่ใช่หรอกนะทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล 74 76 เอ้ย 47 46 76 แล้วก็ 45 สามที่นั่ง 476 475 เม็ดเดียว 4774 พอจบ